You can try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way while they're doing me. Blood stains from the people who deceive me. Audience break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the
เฮ้ยมาสนามทั้งทีนะ อยากจะเจอตัวขี่เทพๆระดับประเทศระดับภาคใต้หน่อย ที่รู้จักพี่เอสรู้จักใครวะ พี่มะเดี่ยว ป่าเติ้ลก็ใช้บริการพี่มะเดี่ยวเมื่อก่อน ได้แชมป์กันเป็นว่าเล่นเลย จะมีโอกาสได้เจอไหมเนี่ย มาเปาโลทั้งทีเนาะ ใช่พี่มะเดี่ยวไหมครับ
ใช่ครับ
ถามจริง
ใช่ครับผม
เปิดได้ผมดูหน่อยสิ เฮ้ย ของจริง เฮ้ยท่านผู้ชมพี่เอสเจอพี่มะเดี่ยวแล้วครับ พี่มะเดี่ยวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ยผมได้เจอตัวขี่ ผมเป็น FC เลยนะ ผมถามหน่อยว่า ผมเห็นส่วนมากจะเป็นเด็กๆ พวกแบงค์เล็กแบงค์บนหอเขาอายุน้อย แต่พี่มะเดี่ยวมาอยู่ถึงจุดเนี้ย ถือว่าอายุเยอะกว่าเพื่อนไหมครับ พี่มะเดี่ยว
อายุเยอะกว่าเพื่อนครับในทางตรงครับ
พี่มะเดี่ยวขับสองจังหวะเป็นหลักผมเห็น
ใช่ครับ
สี่จังหวะเป็นไงพี่
ก็ขับ
ก็ขับเหมือนกัน
ครับผม
เป็นคนที่ผมตามหามาตั้งแต่ทำช่องครับ ได้ยินชื่อว่าพี่มะเดี่ยวพี่มะเดี่ยวพี่มะเดี่ยววันนี้รถคันนั้นจอดอยู่ Smile นี้เป็นของใคร
ของช่างแสนยิ้มสยามครับสุราษฎร์ครับ
พี่มะเดี่ยวออกกล้องให้ผมได้ไหมคันนี้
ได้ครับผม
สะดวกใช่ไหมพี่
ได้ครับผม
พาผมไปหน่อยไปในสนามพี่สุดมากผมบอกเลย
<laughs>
พี่ผมตื่นเต้นมากเลยได้เจอพี่มะเดี่ยวเข้าไปข้างใน
ผมเขินมากเลยพี่
ผมก็เขินพี่มะเดี่ยวตอนเนี้ย <laughs> คันนี้เป็น Smile
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวแต่ทำไมสภาพมันดิบเถื่อนจังเลยครับ
รถเป็นสภาพรถทางเรียบครับ
พี่มะเดี่ยวขับรถรอบด้วยเหรอฮะ
ขับด้วยครับผม
พี่มะเดี่ยวขับเข้ามาในวงการรถขับรถตั้งแต่เมื่อไหร่
ขับรถทางเรียบอะครับ
ใช่ครับ
ทางเรียบเมื่อปี 2015 ครับ
2015 เกียรติประวัติสูงสุดของพี่มะเดี่ยวคือ
ผมได้แชมป์ประเทศไทย CBR 300 ครับ
ผมขนลุกนะเนี่ยไม่ใช่ปวดขี้นะพี่ผมขนลุกจริงๆ เฮ้ยสูตรพี่มาดู Smile คันนี้กันเลยเป็น Smile ดิบเถื่อนต้องบอกว่าทรงข้างนอกตรงนี้ไม่ได้เน้นอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมมาดูข้างหน้ากันหน่อยมาเดี๋ยวนะข้างหน้า มีความเป็น Smile บวกเวฟเอ็ก
นี่ความคิดสร้างสรรค์ของช่างครับ
ของช่าง
ครับผม
คันนี้เป็นมายังไงครับถึงได้ก่อร่างสร้างตัวคันนี้มาสำหรับ ให้พี่มะเดี่ยวขี่
อ๋อผมยุช่างเองครับอันนี้
อ๋อเป็นคนช่างยุ
ผม ใช่ครับ
แล้วยุขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ช่างอะไรนะฮะ
ช่างแสนครับ
ช่างแสนลองยุซื้อบ้านสักหลังพี่
ครับผม มีหลายหลังเลยครับช่างแสนเนี่ย
เอายุได้ด้วย
ครับ
ยุให้ผมหน่อยได้ไหม คืนนี้งานเอ็นสักคน อยู่ไหนแล้วนู่นนั่งยิ้มอยู่โน่น <laughs> เดี๋ยวช่วยผมนะโอเคคันนี้ภายนอกครับไม่ต้องเอาเลยผมบอกว่าสภาพรถรอบพี่มะเดี่ยวมันจะต้องเป็นแบบนี้แหละ เผื่อล้ม
ใช่ครับ
สมมุติ
ครับผม
เผื่อเกิดอุบัติเหตุ
ครับผม ใช่ครับผม
ไม่ต้องมานั่งเสียดาย
ใช่ครับ
แต่ภายในมันต้องสุดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เราเอาแบบหลักๆเลยพี่เรามาดูฝั่งนี้ก่อนเผื่อน้องๆเขามีรถอยู่แล้วอยากจะทำรถรอบเฮ้ยพี่ รถรอบมันทำไม่ยากนี่หว่า โช้คของอะไรพี่มะเดี่ยว
โชคเดิมครับ
โช้คเดิม
ปรับเส้นน้ำมันครับโชคเดิมปรับเส้นน้ำมันปั๊มปั๊มก็ปั๊มเดิมได้ครับ
ครับ ปั๊มเดิมได้ยางไซส์เท่าไหร่ครับพี่90ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ90ครับ
เป็นยาง Battlax นะครับ
ใช่ครับ
Bridgestone Battlax ปั๊มนี้เน้นใช้ของเดิม
ถ้าเป็นรุ่น115ซีซีพวกนี้ความเร็วมันจะไม่เยอะมากครับ
ครับ
แล้วใช้ปั๊มเดิมก็อยู่ครับ
โอ้โหดิบเถื่อนมากสภาพดูครับ
มี <laughs>
ชุดเกียร์โยงเนาะ
นี่ แบบนี้ระดับประเทศก็ใช้ครับ
ใช่ไหมเรื่องจริงปะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ จริงครับ
ไม่ได้หยอกผมนะ
ครับผม
โอ้โหของจริงครับ
<laughs>
อันนี้ยึดกระทุ้งเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ขาดเลยฮะ
ไม่ขาดครับ
เอาอยู่เว้ยเฮ้ย <laughs> ท่อนี้เป็นท่อนิวสุราษฎร์นะครับ เป็นใบแรกที่เพิ่งเคยได้เห็นนะฮะ <laughs> ข้างล่างพี่
ปั๊มธรรมดาครับ
พี่มาเดี๋ยวไม่เซียนเรื่องรีวิวครับ
เพราะว่า <laughs> เบรกหลังเราไม่จำเป็นต้องใช้หนักครับ
อ๋อจริงๆเบรกหน้าเหรอฮะพี่
แค่ ใช่ครับผมเบรกหน้าแล้วก็เชนเกียร์
engine เอาเป็น
ใช่ครับ
engine เบรก
ใช่ครับผม
โอ้โหพี่สภาพจริงๆโคตรจะดิบเถื่อนเลยนะ
ส่วนมากสภาพภายนอกก็จะเป็น
แบบนี้
แบบนี้ครับธรรมดา
เปิดใต้เบาะได้ไหมพี่
ได้ครับผม
ระบบแควกไหมโอ้แม่แควกด้วยไม่มีอะไรนอกจากกล่อง
ใช่ครับผมไม่นี้แบตเตอรี่ครับ
อ๋อนี่กล่อง
ครับผม
อะไรพี่ผมไม่รู้
E7 ครับ
E7
ครับผม
มา ตรงนี้ก็จะมีวัด GPS จริงหรือเปล่าวันนี้ โคตรดิบเถื่อนเลยท่านผู้ชม
จริงจริงครับจริง
นี่วัดได้จริงนะฮะ
จริงครับวัดได้จริงครับ
เคพี่มาเดี่ยวสุดว่ะสุดพี่เรามาที่เครื่องเลยดีกว่าพี่มาเดี่ยวบอกเครื่องไปหน่อยว่าทำอะไรบ้าง
ถ้าเครื่องนี้ผมให้ถาม เจ้าของรถดีกว่าช่างครับ
อ๋อช่างเลยดีกว่า
ช่างใช่ครับ
พี่มาเดี่ยวจะขับเองใช่ไหม
ใช่ครับ
จะขับแต่ทางเครื่องนี้เป็นคนอีกคนนึง
ใช่ครับผม
โอ้พี่มาเดี่ยวขอบคุณมากสวัสดีครับช่างอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่เอส ช่างแสนยิ้มสยามครับ
ช่างแสนพี่แสนยิ้มสยาม
ครับ
แม่ฉายานี้แบบฉายานี้เปรมตลอดเลยป่ะพี่ <laughs> ยองพี่ยอง
ครับครับ
พี่แสนครับเมื่อกี้ แหม ได้เกินกันไปแล้วกับพี่มาเดี่ยว
ครับ
เครื่องทำอะไรพี่สเต็ปนี้
คือกติกาวัดลูกวัดชักไม่เกิน115 ซีซีพี่เอส
ครับผม
แต่อย่างอื่นได้เต็มที่
อย่างอื่นได้เต็มที่หมายถึงอะไรครับขอเป็นความรู้หน่อย
พวกเกียร์กล่องคาบูไม่เกิน 30ครับดีเป็นดีคาร์บอน
ครับผม กติกานี้ก็คือให้อยู่ในเวทของมัน
ครับอยู่ในเวท 115 ซีซีวัดลูกวัดชักไม่เกิน115
แต่ข้างใน แต่เราจะจัดเต็ม
ซีซีอย่างเดียว
อ๋อ
ครับคาบู30 มิล
หมดกับในเครื่องแบบนี้สเปคแบบนี้เยอะไหมพี่
ก็ไม่เยอะพี่มันเป็นของเก่าเก็บยังมีเหลืออยู่สมัยที่ทำเทน่าเมื่อก่อนพี่
อ๋อเก่าเก็บด้วย
ครับ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมดูนะ คือเครื่องมีอยู่แล้ว
ครับเครื่องมีอยู่แล้วพี่
พี่มาเดี่ยวก็เลยไปเล้า
ครับ
ขอแบบเอ้ยทำสักคันหน่อยนะ
มาเดี๋ยวว่าอยากขับทำ110ให้สักคันบอกว่าเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวทำให้ขับ
ยุขึ้นเลย
ยกขึ้นเลย
อยู่บ้านได้บ้านอยู่รถได้รถเนี่ยพี่
<laughs> แล้ว
พี่แสนยุได้เรื่องเดียวจริงปะ เรื่องรถ
<laughs> ครับ
ท่านผู้ชมอย่างโหดครับ นี่ภายนอกจริงๆก็ไม่เอาจริงๆเหมือนพี่มาเดี่ยวบอกเลยนะฮะ
ไม่ได้ภายนอกมันสวยเกินก็ไม่ได้ครับมันบางทีครั้งเกิดอุบัติเหตุ
ใช่เสียดาย
ครับ
งานเสียดายก็มา
ครับก็วันแรกเนี่ยมันเดี่ยวหลุดโค้งหลัง
ฮะ
<laughs> โค้งหลังสนามท้ายแตก
เห็นไหมตัวขี่ยังพลาดได้เลยนะครับท่านผู้ชม คือมันไม่ได้บอกว่าประสบการณ์มาก
ครับ
จะไม่ล้มเลย
ครับ
ทุกคนมันมีโอกาสล้มได้ใช่ไหมพี่
ครับกว่ามันจะเซ็ตรถเข้าที่มันก็ต้องมีบาดแผลกันหน่อยพี่
นักรบยังมีบาดแผล
ครับกว่าจะโชคพวกยางพวกเซ็ตช่วงจะเข้าที่มันเหนื่อย
ครับผม
ครับ
เอ้า ผมประมาณนี้ถ้าใครอยากจะแต่ ทำเครื่อง
ครับ
พี่ฐานเปิดร้านที่ไหนพี่
ผมก็ทำอยู่กับช่างนิวอะครับ
อยู่กับช่างนิวสุราษฎร์
ครับ
ไหนช่างนิว ไหนช่างนิวไปไหนละ
ช่าง
นิวหายแล้ว
นิวหาย
นิวไปกับสายลมเลยฮะช่างนิวสุราษฎร์นะครับถ้าใครจำได้พีเอสเคยไปถ่ายเจ้าตัวโอเพนของเต้าหู้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
รุ่นนั้นนะครับนานแล้วแหละหลายปีแล้วแหละ สเต็ปแบบนี้ถ้าเกิดว่าทำที่ร้านนี่เท่าไหร่พี่
มีแบบนี้
บอกผมหน่อย
มีของเก่าอยู่บ้างครับ
เก่าเก็บก็มี
เก่าเก็บก็มีพวกเกียร์พวกท่อนี่เก่าเก็บ ครับ
เอ้าถ้าใครสนใจอยากจะทำแบบนี้พี่ติดต่อได้ที่ไหนอะ
ที่ Facebook แสนยิ้มสยามครับแล้วก็ช่างนิวสุราษฎร์
ครับผมทั้งสองเลยหน้า
ครับผม ทั้งสอง
ซ้ายขวา
ครับใครก็ได้
ก็คือทำด้วยกัน
ครับ
ติดต่อใครก็ได้ โอเค
ครับผม
อุ้ยน้องเขาโหดมากเลยกี่รอบแล้ววะเนี่ย ตามนั้นครับมาแล้ว
ครับผม
สุดท้ายแล้วพี่
ครับ
ผมขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้พี่
ท่อช่างนิวเหรอ
<laughs> ท่อช่างนิว
เพจเป็นงานยิงของช่างนิวเลยนะเป็นยังไงเนี่ยฮะ
เพจยังงานช่างนิวเลยเพจ
ลุ้นทกเอาเลยนะครับทกเอาเลย โอเคครับโอเค
ได้ไหมให้พี่มาเดี๋ยวขับไปดูไหม
เดี๋ยวจะให้พี่มะเดี่ยวขับให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
โชว์การออกตัวเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูพี่มะเดี่ยวออกตัวนะครับว่าเป็นยังไงไปชม
ครับ
กันเลยครับท่านผู้ชม
You could try to play, but you're never gonna beat Lately all I really wanna do is bloody hands stained from the people who deceive me. Audience break through the chains, go free me.